สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับกับ Super Saiyan God Super Saiyan Vegito นะครับหรือเบจิโต้ บลูของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นมัสคอตนะครับของช่วงการครบรอบนะเพราะว่ามีการโผล่ของเบจิโต้ทุกปีนะครับโอเค ครั้งนี้แต่ว่าไม่ได้มาเป็น Legend Limited นะครับเป็นตัวธรรมดานั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเบจิโต้ บลูดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ โดยตัวละคร Super Saiyan God Super Saiyan Vegeto นะครับเป็นตัวละครธาตุสีม่วงนะครับสายตีไกลเนาะทางด้าน Art Card นะครับก็คือ Blast Art เนี่ยเมื่อกดใช้งานโดนศัตรูนะครับจะลดค่าการใช้ของ Special Move ลง 5 หน่วยนะครับสามารถซ้อนทับกันได้เนาะเรื่อยๆ ทางด้านของ Special Move นะครับเมื่อกดใช้งานก็จะลด Sustain Damage คัดคู่ต่อสู้ลง 30%นะครับแล้วก็การ์ดฟ้านี้เนี่ยไม่สามารถถูกลบล้างหรือยกเลิกด้วยการ์ดฟ้าใบอื่นได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆมันล้างได้นะครับด้วยการ์ดฟ้า ประเภทเดียวกันนะก็คือการ์ดฟ้าที่มันลบล้างไม่ได้กับลบล้างไม่ได้เจอกันนะครับ <laughs> โอเคต่อด้วย Special Skill นะครับเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะรีคิขึ้นมา 50 หน่วยนะครับเพิ่มความเร็วจั่วการ์ด1เลเวลเป็นเวลา 15 วิ แล้วก็บังคับให้คู่ต่อสู้เปลี่ยนตัวไม่ได้เป็นเวลา 5 วินะครับแต่ถ้าการ์ดนี้เนี่ยกดไปแล้วโดนคู่ต่อสู้นะครับก็คือจะลดลูกแก้วดราก้อนบอลคู่ต่อสู้ 1 ลูกนะครับแล้วก็ทำลายการ์ดเขียวบนมือครับทั้งหมดนะครับ มาต่อกันที่ Ultimate Skill นะครับก็คือเมื่อกดใช้งานนะครับก็จะฟื้นฟูคิให้กับตัวเองนะครับ50 หน่วย ฟื้นฟูเกจหลบไป 100%นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วจั่วการ์ด1เลเวลเป็นเวลา 15 วิ และยังลด Sustain Damage คัดคู่ต่อสู้อีก 50%เป็นเวลา 3 วินะครับ และการ์ดใบนี้ก็มีความสามารถในการพุ่งผ่าน Blast Art คู่ต่อสู้นะครับมี Blast Armor นะการ์ดเขียวก็ด้วยนะ ต่อทางด้าน Ability นะครับ Main Ability เนี่ยก็จะจั่ว Ultimate Art นะครับขึ้นมือนะครับฟื้นฟูเลือด 25%นะครับฟื้นฟูคิ 50 หน่วย แล้วก็บวกความรุนแรงของ Ultimate Skill ขึ้น 50%เป็นเวลา 15 วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ Unique แรกเนี่ยก็คือจะส่งผลตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ บวก damage 60%นะครับ รับ damage น้อยลง 40%เป็นเวลา 50 วิแรก แล้วก็ ลดค่าการใช้ Blast Art ลง 10 หน่วยนะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้เนาะ แล้วก็เมื่อตัวละครนี้เนี่ยอยู่ในสนามแล้วสลับตัวออกนะครับ เพื่อนที่เข้ามาในสนามคนต่อไปนะครับที่เป็น tag Fusion นะครับ God Ki หรือ Future เนี่ยก็จะได้ buff ต่างๆนะครับ ก็คือบวก damage 20%นะครับ แล้วก็มีอัตราฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 20 วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ เมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามนะครับ ก็จะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ 1 ใบนะครับ ถ้าในมือเราเนี่ยมีการ์ด 3 ใบหรือน้อยกว่านะครับ แล้วก็บวก Blast Damage ใบถัดไปนะครับ ก็คือใบแรกที่ใช้ลงมาในสนามนั่นแหละนะ 70%นะครับ ไม่สามารถ stack ได้นะ แล้วก็ความสามารถของตัวละครนี้ยังมีอีกนะครับ ก็คือจะบวกความรุนแรงของ Special Move ขึ้น 15% นะครับ ทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้ Strike Art หรือ Blast Art นะ โดยสามารถสะสม Stack สูงสุดได้ 60% นะครับ และถ้าเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 25 วินะครับเบจิโต้บลูก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น 40% นะครับ แล้วก็รับ damage น้อยลงอีก 25% นะครับ โอเค และนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของซูเปอร์ไซย่าเบจิโต้บลูนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร ผมว่าน่าจะเป็นสายสลับน่าจะคุ้มนะ เพราะว่ามันสลับ buff ให้กับเพื่อน แล้วก็ถ้ามันสลับลงมาเนี่ย blast ใบแรกของมันก็จะแรงมากนะครับ แล้วก็เน้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ ultimate skill เขาก็มีการฟื้นฟูเกจหลบนะครับ ก็คือจังหวะที่เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วเราทางตันเนี่ยใช้ ultimate skill ฟื้นเกจหลบรอหลบซ้อนได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP โหมดเลยละกันนะ คู่ต่อสู้เกมนี้เป็น Android นะครับ โอเคเขามี 18 เหลืองนะ คงจะต้องเอาซามัสไปด้วยนะ ซามัสแดงเนาะ ที่จริงกะจะทำตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะ กับเบจิโต้นะ แต่ว่าผมรอเอาหินอัพให้มันเป็น 1 ดาวแดงเนาะ โอเคมา โอ้ เจอ 18 ก่อนเลยครับ ปึ๊บ โอเค สลับซามัสกดการ์ดเขียว นี่ผลักออกไปครับ 100% ครับ สไตล์ไป โอเค ตามไปสไตล์อีกนะ ฮึบ บาสซ้ำไป โอ้ ใช้เลยเหรอ เขาพาเพื่อนหนีไป1ครั้งนะ หลบครับ สลับเบจิโต้ลงมา โอ้โดนหลบได้ โอเค หลบซ้อน บาสไปครับ โอ้โห แรงแรง โอเค ตัด combo เรียบร้อย บาสต่อเนื่อง โอเค สลับวาโดครับ สไตล์ไป โอ้ ยอมแล้วเหรอ <laughs> ไวจัด โอเค เราเจอทีมที่มัน buff สีนะ ค่อนข้างจะหนานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบจิโต้จะตีได้แรงขนาดไหนนะครับ เราโดนดักสีนะครับ ตอนแรกเล่นลำบากหน่อยครับ สลับปาไปเลย ฮึบ โอ้ หลบได้เหรอ ฮึบ โอ้ ไม่ได้ครับ โอเค เขาเป็นสีม่วง ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ สลับแล้ว โอ้ อีกทีครับ บาสไป ฮึบ โอเค สไตล์ไปครับ สลับวาโดก่อนครับ บาสไปครับ สไตล์ต่อเนื่อง อ๋อ เป็นซูเปอร์เซีย3สลับเบจิโต้ครับ สไตล์ไป โอเคเราจะเล่นสายสลับคู่กับวาโดสก็ได้นะ เน้นสลับกันบ่อยๆนะครับได้ buff damage ทั้งคู่นะครับ แล้วผลพลอยได้จะไปอยู่กับโกจิต้านะครับเพราะว่ามันได้2 double buff ไงฮึบ หลบโอเค blast ซ้ำนี่ไง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม strike ไม่แรงนะเบจิโต้ตัวนี้เป็นสาย blast นะครับ blast แรงกว่า strike นั่นเองนะ โอเคเขาเปลี่ยนตัวกันเป็นว่าเล่นเลย blast ซ้ำอีกครับ Rising Rush ไปเลยครับ เลือกเป็นการ์ดเหลืองนะโอเค มันแตกต่างจากพวกไงเตะไป เรียบร้อย ฮึบ นี่ Final คาเมคาเมห้ายังเท่อยู่เหมือนเดิม โอเค โอ้โหสลับโกจิต้าเอ้าเป็น blast เหรอคิดว่าจะ strike ตามมา ไม่ใช่เหรอสลับอีกทีนึงครับ ตัดการ์ดบนมือคู่ต่อสู้โอเค อ๋อกด main ครับ น่าจะกด Ultimate Skill เปลี่ยนตัวออกโอ้ Rising Rush เลยเหรอ โอเค เป็นการ์ดอะไรดีฟ้าแล้วกันครับ โอเคเดาได้ กดการ์ดเขียวครับดูดวงในกระทาครับเป็นการลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนแล้วก็ลดคีย์คู่ต่อสู้นะ เอาการ์ดฟ้าไปกิน นี่ไงโอ้แรงมาก มาแล้วครับซุปเปอร์เซีย3สไตล์ไปโดน เอาละเบจิโต้มาแล้วครับ นี่จะสังเกตว่า blast ใบแรกแรงมากนะ ใบที่2ก็จะลดลงมานิดหน่อย โอเค blast ซ้ำไปครับ เรียบร้อยตายไปครับ กด main ครับ โอเค เอากดการ์ดเขียวครับ เพิ่มความเร็วโจการ์ดเหรอ ฮึบ ฮึบ โอเคได้อยู่ไปเลยนี่กวักมือเรียกโชก ปึ๊บนี่ดาบเสียบท้องไงแล้วก็ยิงครับเอาจริงท่านี้แม่งเท่นะเท่กว่าดีเจ limited อันเก่าอีกนะถ้ามันยาวกว่านี้ <laughs> GG ครับ โอเคเราเจอเป็นโกคูล้วนนะครับ เบจิโต้บูน่าจะได้เปรียบนะครับแล้วก็เอาซามัสไปอีกตัวนะเอาไปแก้โงกุลสีเหลืองเขานะครับ โอเค มา อ๋อ ประกันชีวิตโกคูอย่างนั้นเหรอ อุ๊ยโดนแล้ว โอเคโดนจริงๆด้วย สไตล์ไหมอ๋อบัสมาครับโอเค โอ้หลุด combo หลบได้ สลับซามัสสไตล์ โอ้โหโดนครับ สลับตามไหลกระแทก โดนต่อมาครับ โดนขัดออกมาก่อน ฮึบอ๋อหลบสวยบาสไปนี่ไง อีกหนึ่งใบไหมล่ะ โกคูอย่างนั้นเลย แรงเหมือนกัน ซ้ำไปยิ่งบาสก็ยิ่งแรงครับ ถ้าเรามีการ์ดฟ้าเนี่ยการ์ดฟ้าก็จะลดค่าการใช้อาร์สการ์ดไปด้วยนะ แล้วการ์ดฟ้าก็จะแรงขึ้นนะครับเรียกได้ว่า ได้2ดอก หลบ ถอยมา โอเคเอานี่ไปกิน นี่ไงประกันชีวิตหมดแล้ว ยิงขึ้นไป น็อกกิ้งตัวเองขึ้นมาฟื้น springboard ขึ้นมาครับสลับซามัสมีการ์ดเขียวฮึบเรียบร้อย นี่ตาเรืองแสง ตามไปซ้ายครับเขายังเปลี่ยนตัวไม่ได้นะใบแรก แต่น่าจะเปลี่ยนตัวได้ละ โอเคไม่เปลี่ยนไปนะ ตัด combo ครับ โอ้โหไม่ได้เปลี่ยนว่ะแย่ละ โอเคสลับมาโดสตัดการ์ดบนมือ ตีเราไม่ค่อยเข้านะโอ้โหเฮ้ยตายปะวะลองเปลี่ยนดู ไม่รู้เหมือนกันนะวัดดวงแต่ว่าน่าจะไม่ตายนะเพราะว่า50วิแรกใช่ไหมมันจะหนาขึ้น 40% นะมันจะรับ damage น้อยลงครับ สำหรับเบจิโต้ม่วงนะ ต่อยมาครับ พลังขึ้นเต่า warp ไป warp มาเท่มากนะโกคู เสียดายผมไม่ได้เปิดหรือผมเปิดไม่ได้วะ โอเคครับ ไม่ตายจริงๆด้วยแต่ว่า มีสิทธิ์ตายสูงนะ เอาเมนมาไว้ในตัวก่อนเพราะเพื่อนเรายังเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ เราเล่นเกตหลบ2ทีน่าจะคุ้มกว่า โอเคกดไปเลยนะได้เกตหลบคืนครับแล้วโดนด้วยนะเพราะว่าถ้าเราเล่นสู้กับเซ3ตัวนี้จริงๆเนี่ยมันมี main ability ที่ยกเลิกการแพ้สี3วิเนาะแล้วมันสวนเรามาเราอาจจะตายได้นะครับโอเค โดนต่อยมาครับ ยิงไปเลยครับฮึบ โอ้โหหลบได้โดนผลักออกมาครับ โอเค หมัดแดงไหมบาสนะสลับบาโดส ตัดการ์ดบนมือนะ เขาเล่นลำบากตรงที่เขาโดนตัดการ์ดนะครับ โอเคเขาจั่วการ์ดฟ้านะฮึบ โอ้โหหลบไม่ได้ แล้วเขากด main เลยนะ ไม่ค่อยคุ้มนะกดจังหวะนี้นะเพราะว่าเขายังไม่เสียเลือดเลยนะรีบใช้ไปหน่อยนะเพื่อน โอเค เหวี่ยงทิ้งไป แล้วก็พลังขึ้นเต่า10เท่าโอ้โห คันๆโอเคหลบครับเขาใช้เกตหลบไปแล้วนะ ส่วนการ์ดเลย เอาละเอาของข้าไปกินคืนซะเถอะ หมัดใหญ่ ฮึบอ๋อยอมโอเค GG ครับ โอเคเราเจอเป็นฟิวเจอร์นะครับ จะบอก Future Warrior แล้ว <laughs> ซาก้าฟิวเจอร์นะ โอเคมาครับเจอโกฮังนะเอาจริงๆนะผมจัด tier นะ จัด tier ตัว LF ที่มีประโยชน์แล้วก็น่าใช้ที่สุดเนี่ยผมให้เป็นโกฮังแขนด้วนอยู่นะครับต่อให้มีซูเปอร์ไซย่า4โกจิต้ากับซามัสมาแล้วก็เถอะแต่โกฮังความสามารถมันดีมากๆนะครับ โอเคสลับ สายไป ถ้ายังเปลี่ยนตัวไม่ได้นะบัสไปก่อนครับโอ้โหแต่ว่าการจ่ายชิการ์ดเขียวโคตรเยอะเลยว่ะ ถอยมาก่อนไม่พอหลบ จึ๊บ โอ้โหโดนต่อยมา แปลงร่างครับ กดบัสไปเลยนะ หลบได้ต่อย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  ไม่เปลี่ยนตัว ไล่กระแทกไปเลยครับ สไตล์ไป โอเค นี่ไงงั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอีกเลยแล้วกัน โดนขังไว้สัก5วินะครับโอเคตามสูตรกดเมนอุ้ยผมมันสวนมาเร็วผิดแผน โดนเลยครับพลาด บาสมาครับ บาสซ้ำมาอีกนะ สลับวาโดสโอเคตัดการ์ดบนมือนะแต่ว่าเขาจะจั่วใหม่ได้นะครับเพราะเขาเป็นเบจิโต้นะครับสลับโกจิต้าเลยเอ้าแล้วไม่ต่อการ์ดเหรอ เอานี่ไปกิน หลบได้ หลบครับโอเคบาสไปสไตล์ครับ โอเคไม่เปลี่ยนตัวตายนะ เปลี่ยนแต่เปลี่ยนก็ตายนะเพราะว่าการ์ดพี่มันแรงไอ้น้องเอานี่ไปกินซะ ultimate skill สุดเท่นี่ไงโอ้โหตัวไหนก็ไม่รอดบอกเลยมันแรงมาก โชกเข้าไป เตะ ง้างมือนี่ไงระเบิดไปซะ โอเคโหตายจริงด้วย สลับฮึบ ต่อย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 อย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยหลบการ์ดฟ้าสวนกลับนี่ไง เอามาเอาคืนไป โอ้ยโดนสลับวาโดสอีกนี่ไงตัดการ์ดสร้างความปั่นป่วนนี่ไง กด main นะมาเลย โอเคมาแล้วครับ การ์ดบนมือน่าจะหมดนะ ฮึบ แต่ว่าหมดการ์ดใบนี้เขาก็จะเละนะครับ เอาละกด main คืนเอาเลือดคืนเอ้ากดยอมแล้วโอเค GG
ちょっと遊びすぎましたね。
โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เลยเจอกันคลิปหน้าครับบาย